ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงสามัญญะ ความเป็นสมณะ และสามัญญผล ผลแห่งความเป็นสมณะ แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สามัญญะเป็นไฉน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แล คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การเจรจาชอบ ทำการงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความพยายามชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจชอบ นี้เรียกว่า สามัญญะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สามัญญผลเป็นไฉนคือ โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตตผล นี้เรียกว่า สามัญญผล